เมนูวันนี้มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ มันฝรั่งก็มีหลายรุ่นหลายพันธุ์นะคะ รสชาติก็แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ใหญ่หน่อยแต่ไม่ค่อยหวานนะคะ แต่เนื้อแน่นค่ะ ส่วนรุ่นนี้จะหวาน มีความหวานในตัวของตัวเองนะคะ มันฝรั่งก็สามารถทำได้หลายอย่างนะคะทำซุปทำมันฝรั่งบด mashed potato นะคะ หรือแม้กระทั่งเฟรนช์ฟรายนะคะ มันฝรั่งทอดกรอบนะคะ หรือแม้จะ เป็นมันฝรั่งที่อยู่ในครีม ก็มีความอร่อยแตกต่างกันไปนะคะ มันฝรั่งก็มีประโยชน์เยอะมากนะคะ ใครสนใจทำเมนูไหนก็ลองดูนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็ลองทำดูได้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ